สวัสดีครับ พบกับ Channel devgenproject นะครับ เป็น Channel แนะนำเกี่ยวกับการเขียนเว็บไซต์เบื้องต้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับมาเขียนสอนเขียนระบบ Catalog EP ที่สองแล้วนะครับผมก็เป็นการสร้างฐานข้อมูลของเรานะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับผมผมได้ทำการเขียนรูปแบบการจัดการในหลังบ้านของผู้ดูแลระบบมาแบบคร่าวๆแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนระบบ Catalog ตัวนี้นะครับ เป็นหัวข้อนั่นเองนะครับผมผู้ดูแลระบบทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับโทษทีครับลิ้นพันผู้ดูแลระบบนะครับทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ก็อันแรกนะครับจะเป็นการจัดการข้อมูลผู้ดูแลระบบนะครับ ในนี้ก็จะมีเป็นรหัสผู้ดูแลระบบชื่อนามสกุลนะครับ อีเมลเบอร์ติดต่อ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านสถานะ วันเวลาที่สร้างนั่นเองนะครับผม ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลนะครับ ก็คืออาจจะเป็น about หรือเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปคร่าวๆนะครับ ก็จะมีเป็น ไอ ดี นะครับ ชื่อส่วนตัวนะครับ รายละเอียดข้อมูลนะครับ address หรือที่อยู่นะครับ อีเมล แล้วก็เบอร์ติดต่อนั่นเองนะครับผม ส่วนอันที่สามนะครับ จะเป็นจัดการประเภทสินค้านะครับ ก็คือจะต้องสร้างประเภทสินค้ามาก่อนเนาะถึงจะแบบมีสินค้าได้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มลบแก้ไขนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีเป็น ไอ ดี นะครับ ก็คือลำดับหรือรหัสประเภทสินค้านะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นชื่อประเภทนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นวันเวลาที่สร้างนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ส่วนสิ่งสำคัญที่สุดในระบบแคตตาล็อกนะครับ ก็คือการจัดการข้อมูลสินค้านะครับ เป็นการเพิ่มแก้ไขและลบนั่นเองนะครับอ้อในตัวจัดการข้อมูลสินค้าผมลืมเขียนเป็นหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือรูปนะครับ ผมจะเพิ่มมาให้อาจะมีสองส่วนที่จะต้องมีรูปนะครับ ก็คือจะเป็นนี่ในส่วนผู้ดูแลระบบนะครับ แล้วก็จัดการข้อมูลสินค้านะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเพิ่มเป็น image เข้าไปแล้วกันนะครับ ในตัวจัดการข้อมูลสินค้าเนี่ยจะมีเป็นรหัสสินค้านะครับ ชื่อสินค้ารายละเอียดสินค้า ราคาสินค้า สถานะสินค้า วันเวลาที่สร้างสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง database หรือฐานข้อมูลของเรากันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการเปิดโปรแกรม Xampp ขึ้นมานะครับ นี่อ่ะทำการเข้าไปที่ localhost นะครับ พิมพ์อย่างนี้เลย enter ไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น dashboard เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปที่ phpmyadmin นะครับ ให้เราทำการคลิกที่ new นะครับผม ถ้าใครมีรหัสก็ล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ผมจะสร้างเป็นชื่อ catalog แล้วกัน โอเค ดี บี แล้วกัน อืมนะโอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ลองมาเลือกภาษาที่เรามีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับ ที่ผมจะเป็นแนะนำไปนะครับ ก็ create มาเลยครับ เราจะได้ตัว database ของเราขึ้นมาหนึ่ง เป็นชุดใหญ่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสร้างนะครับ ผมจะสร้างเป็น ที บี admin แล้วกันนะครับ ก็คือข้อมูลผู้ดูแลระบบนั่นเองนะครับ ที บี ก็อาจจะย่อมาจาก table นั่นเองนะครับ ผมก็ก็สร้างเลย อันแรกนะครับให้เป็น ไอ ดี นะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องตั้งอะไร type เป็น int นะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการติ๊กที่ เอ ไอ นะครับ ผมก็ให้มันเป็น primary key นะครับ ก็คือมันจะเรียงลำดับอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะไม่สามารถเป็นเลขศูนย์ได้นั่นเองนะครับ คือจะเป็นเลขสิบได้นะ แต่ว่าไม่สามารถเป็นศูนย์แล้วมาหนึ่ง สอง สามนะครับ จะเป็นเริ่มที่หนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ โอเค ในส่วนตรงนี้ผมขอบอกก่อนนะครับ หรือแจ้งให้ทราบก่อนนะ ในส่วนตัวเนี้ยผมจะใช้ type แบบ คือตามความถนัดของผมละกันนะครับ อาจจะไม่ตรงกับที่แบบไทยเขาแนะนำมาให้ใช้ เช่น float ใช้เป็นตัวเลข ผมอาจจะใช้เป็นวาชานะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ผมขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผมก็มาดูกันต่อนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปิดดู จัดการข้อมูลผู้ดูแลระบบนะครับ มีอะไรบ้างก็มี first name นะครับ แล้วก็ใส่ไป first name ผมตั้งตัวนี้ให้เป็นวาชานะครับ สัก สองร้อยแล้วกันนะครับ ชื่อคงไม่ยาวมาก ต่อไปนะครับเป็น last name นะครับ ตั้งให้เป็นวาชาเช่นเดียวกัน อ่ะ ผมให้ไป สองร้อย นะครับ ก็คือ สองร้อย ตัวอักษรนั่นเองนะครับ ซึ่งภาษาไทยมันอาจจะเยอะกว่านะครับ อ่ะ ผมจะแอดไปสัก สี่ อันไว้ก่อน โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ เป็นอีเมลและเบอร์โทรนะครับ ก็ใส่ไปเลยอีเมลนะครับผม ผมนิยมเขียนตรงๆเนาะ ก็วาชานะครับ ผมใส่ไป สองร้อย นะครับ phone ก็เป็นเบอร์โทรก็ อันนี้ผมขอใช้เป็นวาชาไปแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็มีใช้เป็นตัวเลขโดยเฉพาะนะ แล้วแต่คนถนัดนะ ลองไปศึกษาอ่านกันดูแล้วกันนะครับ นี่ผมแบบง่ายๆไปเลยแล้วกันนะครับ สิบหลักแล้วกัน เอ่อ โอเค ใช้ได้ ผมคิดว่าเผื่อไปดีกว่า เผื่อแบบให้ใส่หลายๆเบอร์ได้เนาะในอันเดียว โอเค ผมขอใส่เป็นสัก หนึ่งร้อยไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าอยากให้ใส่ได้หลายเบอร์โทร เก็บได้หลายเบอร์โทร แล้วก็มาโชว์หลายเบอร์โทรนะ บางทีเป็นเบอร์โทรของคนคนนึงก็จริงอาจจะมีแบบสองเบอร์ เบอร์บ้าน เบอร์ติดต่อส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ดูกันต่อครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น user password นะครับ ก็คือชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนั่นเอง user ครับ pass อ่า ผมให้เป็น user เป็นวาชานะครับ ตัวนี้สัก สองร้อยแล้วกัน ครับ นี่วาชาก็ใส่เป็นสัก สองร้อย แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ รู้สึกจะเป็นสถานะนะครับ ก็คือ status แล้วก็ create date time นั่นเองนะครับ ก็สร้างไปเลย เพิ่มไปอีกหนึ่งแถวแล้วกัน โอเค status นะครับ อ่ะ status ตัวนี้ผมขอให้เป็น int ละกันนะครับ โดยผมไม่ตั้งอะไรเลย แล้วก็ create create date time d a t e t i m e นะครับ ตัวนี้นะครับผมขอตั้ง type เป็นตัว timestamp แล้วกันนะครับ แล้วก็มาเลือกตรง default นะครับ จาก none นะครับ ให้เป็น current timestamp นะครับ โอเค ตรงอื่นไม่น่ามี โอเค อันนี้ก็จะเป็น database ของการเก็บข้อมูลของแอดมินนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็เซฟไปเลย เราก็จะได้มาหนึ่ง table แล้วนะครับ ที่เป็นของแอดมิน ต่อไปมาสร้างกันต่อ ต่อไปนะครับ อ่า ผมขอสร้างเป็น table ข้อมูลของฉันละกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะเขียนแนวผมไปก่อนละกันนะครับ ก็จะมีเทคนิคนะครับผม อ่า ที บี about นะครับ อ่า เป็นแบบนี้ไป ไอ ดี นะครับ ก็คือรหัสก็ตั้งเป็น เอ ไอ เหมือนเดิม โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น name นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นวาชานะครับ ก็จะสัก สามร้อยละกันนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เป็น description หรือรายละเอียดของบริษัทเรานั่นเองนะครับ โอเค เป็น description อ่ะ ผมใส่วาชานี้อาจจะยาวหน่อย สัก ห้าร้อย นะครับ เกินเยอะกว่านี้ดีกว่า สักพัน เอ่อ พันไปเผื่อละกัน ผมใส่ไปพันหนึ่งละกันนะครับ เพราะว่าภาษาไทยมันจะ generate แบบนับตัวอักษรมากกว่าภาษาอังกฤษนะ ถ้าใครแบบใส่ไปแล้วตกใจว่าวาชาเอ้ย เราใส่ภาษาเข้าไปเยอะเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะ ให้เรามาเปลี่ยน type เอานะครับ type ที่เยอะกว่านี้จะมีอยู่นะครับ อาจจะผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นสักอย่างต้องจำไม่ได้แล้วครับ เคยแปะไปอยู่ อ่ะ จะมีมากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้หามาแนะนำแล้วกันนะตัวนี้ โอเค ต่อไปเป็น address นะครับ ข้อมูลที่อยู่ address นะฮะ ก็เป็นวาชาเช่นเดียวกัน โอ้ ผมเปลี่ยน อ่ะ ผมรู้แล้ว ถ้ามากกว่าวาชานะครับ ก็เป็น text นะครับ เบื้องต้นก่อนเนาะ address ผมผมใส่ไปสักสามร้อยแล้วกัน โอเค ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น text นะครับ เราก็ทำการลบ value ออกหรือ length ออกนะครับ ก็คือจำนวนออกไปนั่นเอง โอเค สร้างกันต่อครับผม ก็ต่อไปนะครับ ข้อมูลที่อยู่แล้วก็มีอีเมลเบอร์ติดต่อนั่นเองนะครับ อีเมลนะครับ อ่า ผมใส่เป็นวาชานะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เป็น phone นะครับ วาชาเช่นเดียวกันนะ ที่ผมใช้ผมขอตั้งให้เหมือนกันไปเลย ก็คือตะกี้ตั้งไปเท่าไหร่อ่ะห้าสิบไปก่อนละกัน โอเคเราก็จะได้ครบแล้วนะในส่วนของ ที บี about นะครับ ขอดูก่อนนะครับ อืม โอเค ปึ๊บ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 ขอเช็คหน่อยนะครับ อยากให้เบอร์โทรตรงกัน โอเค ผมขอดู phone phone เป็นหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวผมแก้นิดนึงนะ phone ตรงนี้ขอเป็นหนึ่งร้อยเหมือนกัน หนึ่งร้อยครับ โอเค ต่อไปสร้าง table ต่อไปกันเลย ก็คือ table ประเภทสินค้านั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ มี ไอ ดี มี title แล้วก็ create date time นะครับ เราก็สร้างเช่นเดิม ไอ ดี table ตัวนี้ก็จะเป็น ที บี type นะครับ ผมตั้งเป็น type แล้วกันก็คือประเภทเนาะ โอเค ต่อไปก็เป็น int และก็ เอ ไอ นะครับ ติ๊กเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับสำคัญนะครับตัว เอ ไอ เนี่ย แล้วก็ต่อไปเป็น title นะครับ title ก็เป็นวาชาละกันประเภทไม่น่าจะเยอะมากสัก สองร้อย ก็พอนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็น create date time อ่า date time โอ้กดไม่ได้โทษอึ๊ช time ผมขอตั้งเป็น timestamp นะครับตัวนี้ปึ๊บก็มาตั้ง current timestamp นะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของ ที บี type อ่าเอาเป็นอะไรดี ที บี type product ไหมเอาเป็น ที บี type product ก็ได้ จะได้เข้าใจนะครับว่าเป็น ที บี underscore type underscore product ละกัน อ่ะ เป็นแบบนี้ไปดีกว่า save นะครับ ก็คือเป็นประเภทสินค้าเนาะ ต่อไปนะครับ เราก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวผมจะกลับมาแก้ทีหลัง โอเค ไปตัวต่อไปก่อนละกันนะครับ ก็คือ การจัดการข้อมูลสินค้านะครับ ตรงนี้ชิบก็ใส่เป็น ไอ ดี ไปก่อนนะ ข้อมูลสินค้าก็เป็น ที บี underscore product นะครับ อาจจะแทนเป็นสินค้านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับที่ผมตั้งไว้คือ title detail นะครับ title title นะครับ ก็สัก สองร้อยละกัน ชื่อสินค้าไม่น่ายาวมากนะครับ โอเค detail นะครับ ตัวนี้ผมขอให้เป็น text ละกัน เพราะมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ยาวมาก โอเค ผมขอเพิ่ม field หน่อยนะครับ อืม ครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็น price นะครับ แล้วก็ status แล้วก็ create date time นั่นเองนะครับ ใส่ไปเลย price status นะครับ ก็ create date time นั่นเองนะครับ ก็มาเลือกกัน อ่ะ create date time ผมก็เซตเป็น time stamp เช่นเดิม อย่าลืมมาเลือกตรง default ด้วยนะครับ current time stamp มันจะได้อัตโนมัตินะครับ status ผมใช้เป็น int นะครับ price ผมขอใช้เป็น float ดีกว่านะครับ อันนี้ โอเค float นะครับ เดี๋ยวลองกด run กันดูนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเบื้องต้นครับ ต่อไป อ่ะ สิ่งที่ผมบอกไปก็คือผมลืมเขียน image เข้าไป เราจะมาเพิ่มทีหลังยังไง สมมุติเราทำการสร้างมาแล้วปุ๊บ เราลืม image ใน table admin อย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็คือรูปของผู้ดูแลระบบนะ วิธีนะครับ ให้เราคลิกเข้ามาที่ table admin ตัวเนี้ย แล้วก็คลิกเข้า structure นะครับ ก็คือตรงนี้ คลิก table admin อ่ะ ผมซูมให้ดูกัน คลิก table admin คลิกมาที่ structure นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ตรงนี้ว่าเราจะสร้างไว้ตรงไหนอ่ะยกตัวอย่างผมอาจจะสร้างไว้หลังจาก phone นะครับ ก็คือนำไปแทรกก็ใส่เป็น image ไปครับ image ตัวนี้ผมตั้งเป็นวาชาแล้วกันนะครับ สัก สองร้อย นะครับ ก็เซฟครับ ต่อไปก็เป็น product นะครับ ที่ผมลืมเช่นเดียวกันก็มา ก็อันนี้อาจจะอยู่ก่อน title อ่ะ after ไอ ดี นะครับ ก็คือหลังจาก ไอ ดี อ่ะแล้วก็เพิ่มไป image ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่วาชาเข้าไป ผมตั้งเป็น สองร้อย เมื่อกี้ อ่ะ เซตให้เหมือนกัน เซฟ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ Database เบื้องต้นที่เราจะทำการเขียนระบบ Catalog แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครไม่ทันยังไงก็ลองกด pause แล้วก็ลองดูได้นะครับผม ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถติชมได้ตามคอมเมนต์หรือตามสิ่งต่างๆบนเพจได้เลยนะครับผม ผมจะมีแชร์ทั้งบนเพจและก็บน YouTube ของผมนะครับ หรือ Channel ของผมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ที่สามนะครับ จะมาทำอะไรกันต่อเดี๋ยวไปไว้ดูกัน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ